ครับผมก็สวัสดีนะครับ มิตรรักและแฟนเพลงนะครับ FC กลิ่นเกสรป่าทุกท่านนะครับ พี่น้อง กลิ่นเกสรป่าชาวไทยนะครับพี่น้องชาวลาวชาวเขมร นะครับพี่น้องชาว เวียดนามนะครับ อินโดนีเซียมาเลเซียนะครับ โคลอมเบีย มอนโดวา โอ้ยนะครับร้อน อย่าบวกครับ ต้นไม่สูงนะครับ แต่ว่าก็ ผึ้งมันมีรอยคนเขามาขึ้นนะครับ แต่ว่าเอ๊ะมันยังเป็นรูปเป็นร่างอยู่ผมสงสัยผมจะขึ้นไปดู นะครับ มันเพราะอะไรหรือว่ามันอ่อนหรือว่าผึ้งมันตอดนะครับ ยังไง แต่ผมมองว่ามันมีน้ำนะครับ เอานะครับเดี๋ยวที่พาขึ้นไปเบิ้งนะครับ มักนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเข้ามาใหม่ๆก็อย่าลืมกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเด้อผมลงคลิปเรื่อยๆนะครับ ก็ที่ได้รับชมกันนะครับ ไปขึ้นไปเชิงนะครับ ขึ้นไปเบิ้ง โอ้ นะครับ สิได้น้ำอยู่ครับ เอา ลองเบิ่ง มีน้ำบ่ น้ำก็มีนะ น้ำก็บุบุ โดนวนเด้นี่ ค่อยใส่น้ำ น้ำแจ๊ะๆ โอ้ โดนตอน ผึ้งตอนเขา โอ้ ยามมาคือบ่พ้อวะ เขามาตอนเอาเบิด เขามาตอนเอาเบิด ว่าแล้วนะครับ ผึ้งตอน ผึ้งตอน จักผู้ใดมาตอนเอาไว้ ผึ้งก็ตอนเอาไว้ แปะหนึ่ง โอ้ย บ่เอาดอกน้ำนะ น้อยโพด ไก่เนาะ มาตอนเอาไว้ ว่าเขาบ่ขึ้น ว่าไป เอาไปย่างกิน เอาไปย่างกิน ลูกคุๆ แพะๆ น้ำนิดหนึ่ง บ่เอา เต็มตัว ผึ้งเขาตอน ลง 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 อ๋อ แดดร่มลมตกนะครับ รังน้อยๆ หัวอุกปุกเลยนะครับ น้ำถ้าจะดีอยู่นะครับ รังไม่ใหญ่นะครับ อยู่บนยอดสูงๆ อู้ย นะครับ กลางวันขึ้นไม่ไหว ร้อนมากนะครับ อ่ะ โอเคครับผม ไปชมเป็นไง น้ำดีอยู่ครับ รังน้อยๆ อ่ะ ตั้งกล้องครับผม โอ้ ยากนะครับ มันไม่หมู โอ้ย สูงนะครับ ต้นต่ำในบนยอด ต้นเลียบต้นไฮนะ ดูพร้อม อ่ะ ครับผม มันดุพร้อมด้วยนี่ น้ำปาดยากเลย จับมีดก่อน ขาดขวดแล้วครับ โอ้ย สุดเอื้อม โอ้ สุดเอื้อมอีหลี ฟาดบ่ดีก็ทุบๆ เด้อ น้ำก็ได้ โอ้ย สุดไม้สุดมือเลย โอ้ หกเบิดครับ มันสุดจริงๆ สุดขนาด กิ่งก็น้อยๆ เฮ้ย บ่ได้ดีครับ ปล่อยไป เฮ้ย ปล่อย ปล่อยไป โอ้ กิ่งมันเล็กนะครับ ปลายกิ่งเลย โอ้ย กินว่า เอาส่ำได้แหละครับ ได้ส่ำใดก็ส่ำนั่น เก่งหลายก็ตะคริวกิน พู้นน่ะ เบิ่งเชือกครับ <laughs> เชือกเส้นนี้ 30 เมตรเด้ โอ้ เว้ย มาค้างอีก โอ้ เฉพาะที่เฉพาะ อุ้ย เอาครับผม ก็น่าจะส่ำนี่แหละครับ มื้อนี้ก็ 6 โมงแลงแล้วนะครับ จังใดก็ฝากด้วยครับเด้อ งานของพรานผึ้งพงษ์สานปลาแดกครับ อันช่องกลิ่นเกสรป่านะครับ มักก็กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นะครับ 6 โมงแลงแล้วครับ เอาจนว่าเห็นผึ้งอยู่ครับ แต่มันฮ้อน มันขึ้นบ่ไหว มันดันสู้บ่ได้นะครับ จังใดก็ฝากครับ นะครับ กลิ่นเกสรป่า สวัสดีครับผม